สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่แคมป์ของผมนะครับ แล้วก็รายการที่อะไรนะเต้กูลืมชื่อแล้ว
Forgotten Game Casting นะครับผมสวัสดีนะฮะ
แม่งฟอร์ก็อตแม่งฟอร์ก็อตจริงๆด้วยครับไอ้สัตว์
ฮะเพิ่งอ่านเมื่อกี้นะ
ก็อยู่ในแคมป์ของผมนะครับ
ซึ่ง ละเราเรามีวันนี้มีกี่แคมนะสามใช่ไหมฮะสามแคม
สี่ สี่แคม
สี่เหรออ๋อเหรออ๋อช่างแม่ง
แคมหอย แคมหอยแคมหอย
มี
ชอบมากเลยเราอยู่กับ Payday สองนะ คือเอ่อไอ้นี่มาอ่านเล่นๆนะ ไม่ได้อยู่เกี่ยวกับ รายการอะไรทั้งสิ้น <laughs> ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ เกี่ยวข้องอะไรกับเกี่ยวกับรายการเลย อันนี้อ่านอ่านเล่นๆกัน
แล้วพูดเพี้ย
คืออยู่
อัดกันเล่นๆครับอัดเอาสนุกอย่างเดียวพอ
กับ อยู่อยู่ในเกม Payday สองนะ ในด่านแบรดนี่นะ หนู
แรกเดยลอน
ในตัว Overkill นะ <laughs> สามวัน
เฮียจะรอดไหมวะพร้อมไหมครับทุกคนครับ
เอ้ย เราเล่นกับพี่พี่อีกคนมาแล้ว ซึ่งมึงก็ไปไปทำแผนแตกอะนะ
ไอ้สัตว์กูรีบไหมครับไอเอิร์ธไม่บอกให้กูไปนี่ไปคือไปเปิดเอาของในกล่องไงไอเอิร์ธไม่บอกกูงี้กูก็เลยจำไว้ไอ้เฮียกูก็รีบรีบไปเอาของเลย
เออ ชีวิต นะฮะ Overkill
ทุกคนพร้อมยังครับ ใครพร้อมมาพี่ก็อนุสาวรีย์เสรีไทยครับ
พร้อมยังครับ ป่ะ ไม่มึงก็
อนุสาวรีย์เฮียอะไรครับอนุสาวรีย์พระบรมรูปทรงม้าครับ
พร้อมกันหมดแล้วนะครับ
โอเคครับกดลา
พี่กั๊กทำไมเงียบ
หายครับโดนอุ้ม
พี่การเป็นใบครับเป็นใบครับ เด็ดเด็ดดิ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 
ท้อ อ่า โอเคนะ
ถ้าหลุดนี่คือหลุดกันหมดเลยนะ
หลายๆคนอาจจะเคยเล่นภาคหนึ่งนะ gameplay มันเป็นยังไงนะ แต่อันนี้แตกต่างกันสิ้นเชิงนะ <laughs> แล้วก็
แม่งเหมือนคนเกมกันเลยนะคะ
นะกับคนละเกมกันเลยทีเดียวนะ เอ่อผมซึ่งยังมีสี่ skill เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้อีกฝั่งหนึ่งนะ ให้เดี๋ยวค่อยมารีวิวให้ฟังนะ อ่า
โอเคครับทุกคนกด ready ครับ
มีสี่สายนะ skill Enforcer ผมเล่น Enforcer นะ Enforcer ใส่บูหนักอึดทน
ผมเล่นสาย technician ครับ technician กรรมไมเทปซ่า
อ่าฮะ ตอนนี้เวลห้าแปดนะ ใครสนใจที่อยากจะเล่นได้ เล่นด้วยกับผมนะ เดี๋ยวผมโพสต์ชื่อ Steam ไปนะ ทาง description
อ่าดูคือแม่งดูในคลิปแม่งก็รู้แล้วครับว่า stream ชื่ออะไรนะฮะ
ไอ้สาร
ควายไอ้เหี้ยกูไปตามหาพิการแป๊บเราไปการโดนอุ้มไปกูไปตามหาพิการก่อน
เขาเนื้อจากศรีธัญญาครับ
อ๋อ
<laughs> พิการออกจากศรีธัญญา
เขาเนื้อจากศรีธัญญาครับอุตส่าห์เอาไปฝากไปแล้ว
เออเนาะเขาแม่งโดนอุ้มไปโดนอุ้ม
อ่า
โดน
อา
นี่ไม่อยากจะเห็น
ธนาไอ้คุยครับ
อะไรกั น
เล่นไปเถอะ
stealth เลยพี่
ไอ้กิน
พี่กัด stealth อะไรครับ อ่า
อีดิมกดดิอีดิม
หัวหน้าทีมคือ
คุยที่หมดครับ
พี่กัด
อยาก
ไอ้สัตว์ให้ให้อีดิมมาดูคลิปนี้มาเลยเงียบเลย
อยาก อยาก อยากกินมาม่าว่ะ เผาเหรอหรือไงเผาไหม
ได้ได้สเตลหรือว่าอะไร
เผาเหรอ
มาเตลได้ด้วยครับ
กินกินมาม่าใช่ป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวต้มน้ำร้อนให้
เอาเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปต้มก่อนเดี๋ยวผมไปต้ม
โอ้จะไปหลอกเขาทำไมไปต้มอ่ะ
เดี๋ยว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 กินด้วยกันเลย มาม่าเนี่ยนิชินนะครับกินด้วยกัน
วันแรกนี่
เรื่อง เรื่องอ่ะ เอช ดี ดี ผมมันค่อนข้างน้อยครับขออัด day เดียวพอ ส่วนอยากดู
ฮะฮะ
day อื่นก็ไปดูแคมป์ของคนอื่นนะครับ
ซึ่งว่าจะมีคนอยากดูไหมก็ไม่รู้นะ
เออซึ่ง
ไม่รู้
ซึ่ง
เอา
ว่าอยู่กันหรือเปล่า
ซึ่ง
ต้มต้มต้มน้ำให้แล้ว
ซึ่งปัจจุบันนี้
รอน้ำร้อนก่อน
เราน้ำร้อนโอเคต้มมา
ซึ่งซึ่งปัจจุบันนี้คนซับก็กากาครับ มีกี่คน
ต้องขออภัยในความกากของภาพแล้วก็ความกระตุกด้วยนะครับความกากครับ
<laughs> ต้องขออภัยด้วยว่า
สู้นัตตี้ไม่ได้ไอ้ไอ้นัตตี้แม่งแรมแปดกิกอะครับไอ้สัตว์ใครไม่จะสู้ได้
เฮ้ยดีเนี่ย render ไปเอ่อ cast ไปมันได้อยู่
อืมจริงเลย
โอ้ความกากสุดนะในนี้กูแรมสองกิกอะครับไอ้สัตว์
อ่าวันแรกนะ ให้เรามาผสมยานะ ซึ่งจะมีสองทางเลือกคือจะระเบิดแลบบุ้มแล้วก็หนีไปเลย หรือไม่ก็จะทำยาให้ดีๆ แล้วก็ได้ตังค์กลับบ้านนะ
ไม่ต้องผสมหรอกครับผมว่าเรารีบไปดีกว่าครับเพราะว่า
ซึ่งอาจจะนาน
เอช ดี ดี ผมมันจะเต็มแล้วครับ
อ่าพี่กัสครับเราจะเลือกอะไรดีครับ
เผา
ระหว่างบุ้มแล้วก็เอาตังค์
ผมไม่รู้ว่าผมว่าต้มมาม่าฮะ
แล้ว แล้วแต่
ใส่ใส่มาม่าลงไปก่อนเลยใส่เส้นลงไปก่อน
เขามาคน ใช้ยามากครับ
ใส่เส้นไปยังฮะ
ตอนนี้เอสใช้ยามากครับ
นี่กูใส่
เดี๋ยวพี่
เอานี่กูใส่ถูกอันเลยเนี่ยเมื่อกี้
เฮ้ยดีแล้วดีแล้วอยากอยากได้ตังค์อยากได้ตังค์ไม่อยากบุ้ม
กำเลย
ผมอยากได้ตังค์อ่ะ
ไม่ว่าจะระเบิด
อ่าจะจะปล่อยให้นานทำไมครับ เอช ดี ดี กูน้อยนะครับไอสัตว์มันจะเต็มแล้วเนี่ยครับ
ชิลมาแล้วนะโหลนั่นเลย
อย่าใช้คำแบบนั้นนะครับเดี๋ยวคนดูด่าแต่
เอาต้มมาม่าเสร็จแล้วใส่เครื่องปรุงเลยฮะ
อ่าก๊อปปี้ล็อกเกอร์กูทำไม
ใส่เครื่องปรุงครับ
ต้มเอาต้มน้ำแล้วเหรอพี่
ต้มแล้ว
จะอาบน้ำเหรอ พี่จะอาบน้ำเหรอ
มา กินมาม่าเว้ย
ผมเชื่อว่าเล่นเกมนี้ทุกคนอาจอ่าบางคนอาจจะสงสัยนะว่า เอฟ บี ไอ มันหมดไปกี่คนแล้ว ทั้งโรงพักมันหมดไปกี่คนแล้ว
มาทั้งจังหวัดเลยมั้งฮะ
มามา
โอ้ไม่มาทั้งประเทศแล้วครับไอ้สัตว์
มามามา
มาเจอแล้วแหละ
มาทางจังหวัดอะ
ผมว่าเราฆ่าไปกี่คนแล้วเนี่ย
ของขังไปปาระเบิดไปแล้ว
ว่าหลุดไปแล้ว
บุ้มบุ้มบุ้ม เฮ้ยชิวชิว
ควางระเบิดไปแล้ว
ขอไปด้วยความภาพภาพดีนะ
ถุย
เออแล้วก็ขอไปด้วยความเล่นกากนะ
มึงไอห้านี่หว่า
มึงก็ไอห้า
เออไอ้สัตว์ไอ้ห่า อย่าออกไปสั่งเล็กน้ำคุณนั้นคุณมานพม่าทำไมเข้าใจ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยพวกโลมาครับชิวมาครับเราจะไม่ใช้คำว่าแน่นโลแน่นชุดครับไม่งั้นโดนคนดูด่าตายห่ามึงก๊อปปี้เพจกูทำไมสัตว์
ลบ
ไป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 ได้ยาแล้วไป
เอาได้ยานเดียวเองเราจะเอาเยอะๆ
พ่อมึงอ่ะ
ไม่เอาเอ็นดีกูน้อยเอ็นดีกูน้อย
มันก็ดูดีมันยังเอสเข็มไม่ได้เลย
เอาเอ่อบึ้มแหลกมันก็ไปได้แล้วครับ
ไม่เอาอ่ะ
ครับสงสารให้ดีๆกูหน่อยครับ
ห้าพัน
โอ้โอ้โอ้ไปดูดไปดูด
พูดทดเซอร์พูดทดเซอร์
แน่นชุด
พี่พี่ปื้มแลบเลยผมไม่เอา
นอนแป๊บ
ดับเบิลชุดแน่นชุด
ตังค์
แน่นชุดเอือลมแป๊บ
ผมไม่เอาแล้วตังค์ผมอยากกลับบ้าน
แม่หนูอยากกลับบ้าน ลูกอยากกูก็กลับ
จังหวะนี้แน่นชุดแน่นชุด
ผมอยากกลับบ้านแล้วพี่ ผมไม่เอาตังค์อะ สวัสดีทุกคนด้วยนะยินดี
กำระเบิด
เพื่อนครับเตอร์
สู่รายการ Forgotten Game Casting นะ
ครับ
ผมไม่เอาตังค์แล้วพี่ผมอยากกลับบ้านผมอยากกลับบ้านอยากกลับบ้านแม่แม
ฮะผมอยู่กับผมนายคุณนี่กรุงและสามคนนี่คือรายงานตัวกันมาเลย
มิสเตอร์คอนเดอร์ค่รับ
อ่ะฮะ
เพื่อ
อ่าอีกคนละฮะ
เว้ย
เอกตามาเทีย
เอือกูตายแป๊บ
โอเคครับอีกคนนึงฮะ
โอเวอร์คิว
เอกตามาเทีย
ไอ้สัตว์เงียบ
หายสับสน
เฮ้ย เงียบทำไม
มิสเตอร์คอนเดอร์
ไปเด้าแฟนครับ
ก็ทันเดอร์ตายแล้วพระเจ้าตาย
นะฮะ
มา
ยัง
เบนะฮะ
รายงานตัวอะไรกันตอนนี้ฮะ
รอ นะครับนี่คือแก๊ง
ไม่เอาครับเราเลิกใหม่ครับเราไม่ยอม
อ่ะและ
นี่เป็นแก๊ง
ครับเราไม่ยอมแพ้ง่ายๆ
นี่อยู่ในเกม Payday ทูนี่นะวันจ่ายตังค์สองนะ
ก็ทันเดอร์ตายแล้วครับในจุดนี้ ก็ทันเดอร์ได้จาก
จุดนี้
ก็
ที่ผม
ครับ
เราจะมาลุยด่านที่
แล้ว แล้วเป็นกระตั้ม
หัวเราะอะไร
ซีเดียก็โดนอุ้มไปแล้ว
ลุยด่านที่ยากที่สุดในเกมที่เขาล่ำลือมานะด่านบิ๊กออยนั่นเองนะครับโบจ็อบนะโบจ็อบ
เฮ้ย อ่ะเริ่มใหม่
นะ